สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีนัดกินข้าวที่มีนัดกินข้าวอุ้ยอย่าเพิ่งงงครับ นี่ครับ ร้านมีนัดกินข้าว ตามไปดูข้างในกันเลยครับว่ามีอะไรอร่อยบ้าง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ภายในร้านแล้วนะครับ ร้านมีนัดกินข้าวตามที่บอกไว้นะฮะโอ้โหมีเมนูมากมายหน้าตาสวยงามร่ำรวยความอร่อย ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามผมมาได้น้ำบัดนาว
ภูมิใจนำเสนอเมนูแรกข้าวผัดรถไฟ เมื่อ 80 ปีที่แล้วเป็นเมนูของคนชั้นสูงที่เดินทางโดยรถไฟครับ มีไข่ดาว กุนเชียง ตะไคร้หอม กุ้ง ข้าวหอมครับ ทางร้านเขาปรุงแบบข้าวผัดโบราณ มีหมู ถั่วลันเตา ผักคะน้า หอมใหญ่ มะเขือเทศ กุนเชียงไม่อมน้ำมันหั่นมาเป็นชิ้นสวยงาม กุ้งเคี้ยวอร่อย มาอร่อยลืมอิ่มกันต่อ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ เป็นเมนูไทยๆที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยครับ มีปลาทู หมูหวาน ไข่เค็ม ผักสด หมูหวานหั่นมาเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ หวานกำลังพอดีพอดีครับ ใช้ข้าวหอมมาผัดกับน้ำพริกลงเรือ มีชุดผักเป็นกับแกล้ม และเสริมทับด้วยน้ำพริกลงเรือถ้วยเล็กอีกถ้วยหนึ่งครับ ตักน้ำพริกลงเรือเติมเข้าไปเพิ่มรสชาติอร่อยถูกปาก อยากให้มาลองชิมอีกหนึ่งเมนูเด็ด ข้าวผัดต้มยำกุ้งไข่ลาวา เขาใส่นมข้นจืดให้เกิดความมันตัดกับความจัดจ้านของต้มยำ ใช้ข้าวหอมผัดกับซอสต้มยำ ผมชิมแล้วซอสต้มยำเนี่ยถึงเครื่องจริงๆครับ ไข่ลาวาเนี่ยเป็นแผ่นนุ่มๆละมุนละมุน นุ่มกำลังดี ยุ่ยแต่ไม่เละครับนำไข่ลาวามาคลุกเคล้ากับข้าวหอมที่ผัดกับน้ำซอสต้มยำ แล้วเสริมทับด้วยกุ้ง เมนูนี้ขอบอกว่าเด็ดสุดๆครับ คุณผู้ชมที่รัก ข้าวหมูกรอบคั่วกระเทียมพริกสด พริกสดเนี่ยเจ้มจน เอ้ย เข้มข้น หมูกรอบชิ้นโตๆนำไปหมักแล้วทอด ส่วนกระเทียมพริกสดและเครื่องต่างๆนำไปคั่วแบบแห้งๆ เสิร์ฟพร้อมข้าวหอมนุ่มๆละมุนละมุนครับ ถั่วลันเตาข้าวโพดอ่อนผัดกับน้ำมันหอยตัดความเผ็ด แล้วเสริมทับด้วยผักต่างๆ ขอแนะนำเมนูน้องใหม่ อร่อยถูกใจพี่เลย ข้าวแห้งแอดสะพานสูง ใช้ข้าวหอมต้มน้ำซอส มีกลิ่นเครื่องเทศและความเผ็ดของพริกไทยดำข้าวต้มพอแฉะนิดเดียวครับ วัตถุดิบก็มีกุ้งหมึก หอยปลา หมูสับ เห็ดหอม ผักกาดหอม ผักชี มะเขือเทศ ว้าว สุดยอด ไข่ข้นเนี่ยโปะลงไปในข้าวหอมที่ต้มด้วยน้ำซอสมีกลิ่นเครื่องเทศ น้ำซุปสาหร่ายเป็นผู้ช่วยชูรสชูโรงให้อร่อยขึ้นครับ มีกลิ่นหอมอร่อยถูกใจตามสูตรของน้ำซุป และยังมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย คุณผู้ชมที่รักขอแนะนำเครื่องดื่มสลัดคาเฟ่ลาเต้ เป็นกาแฟลาเต้สูตรเด็ดประจำร้าน คนให้เข้ากันอร่อยสดชื่นครับ ทางร้านก็มีเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมายครับ มาอร่อยสดชื่นกันต่อกับสลัดมะนาวโซดา ด้านบนนี้เราจะได้ความซาบซ่าของโซดา ดื่มแล้วสดชื่นกระปรี้กระเป๋าเลยครับ <laughs> สลัดมะนาวโซดาเนี่ยขอแนะนำว่าทานคู่กับข้าวแห้งเอสสะพานสูงจะเหมาะกันดีครับ แต่คุณผู้ชมทานกับอะไรก็ได้ตามชอบเลยนะครับ มาจัดกันต่ออย่าได้รอช้ากับชาเขียวเย็น มีฟองครีมนุ่มๆละมุนละมุนครับ ทางร้านปรุงมาแบบไม่หวานจนเกินไปทำให้อร่อยกลมกล่อมครับ จัดชาเขียวแก้วนี้เข้าไปหายง่วงเลยครับ <laughs> ขอแนะนำทานคู่กับข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ และข้าวหมูคั่วกระเทียมพริกสด มาจัดกันต่อไม่ต้องรอโควิดจบ <laughs> กับชาเย็น ที่เสิร์ฟพร้อมกับฟองครีมนุ่มละมุน เป็นเมนูแบบไทยๆ คนเบาๆก็อร่อยถูกใจ ขอแนะนำทานคู่กับข้าวผัดต้มยำกุ้งไข่ลาวา นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นอีกมากมายเยอะแยะเลยครับ เลือกได้ตามใจชอบ ที่จริงผมอยากจะลองชิมทุกเมนูทั้งร้านเลยครับ แต่กลัวจะพุงกางไปซะก่อน <laughs> อิ่มท้องกันแล้วก็พามาดูการตกแต่งจัดโต๊ะเก้าอี้ของร้านครับ เป็นร้านที่ติดแอร์ การตกแต่งสวยงามจัดโต๊ะเก้าอี้มากมายนั่งสบายๆดูสะอาดตาสวยงามดีครับ ที่วอลเปเปอร์ยังมีรายการอาหารอีกมากมายชวนน่าทานจริงๆครับ ตรงนี้ยังมีเรื่องเล่าของเมนูเด็ดข้าวผัดรถไฟด้วยครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่ Facebook ร้าน มีนัดกินข้าว add ไลน์กันได้ที่แอดมีนัดกินข้าว มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ สั่งเลยผ่าน LINE MAN foodpanda Gojek Gojek นี่มาจาก Get นะครับ เมื่อก่อนเป็น Get ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Gojek แล้ว มีบริการรับทำข้าวกล่องพรีเมียมสำหรับงานอบรมประชุมสัมมนาอีเวนต์หรืองานต่างๆตามต้องการครับ ร้านเขาเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม โทรเลย 090-924-5552 และ 092-991-5162 ร้านอยู่ในถนนราชพัฒนาหรือ ซ.มิสทีน ตรงนี้คือแยกมิสทีนครับ เข้าไปในถนนนี้จะเป็นถนนราชพัฒนา แล้วตรงไปที่3แยกแว็กซี่ในถนนราชพัฒนานี้ครับ จากแยกมิสทีนก็มาถึงร้านอยู่ในโครงการ VIZIO นี่ครับ ถ้ามาอีกด้านหนึ่งจากศรีนครินทร์ร่มเกล้าร้านจะอยู่ซ้ายมือนี้ครับ จอดรถได้ในโครงการ VIZIO นี่คือหน้าร้านครับ เป็นร้านติดแอร์ นั่งทานอาหารเย็นสบาย จอดรถได้หน้าร้านในโครงการ VIZIO นี้สะดวกครับ หาง่ายจ้า เมื่อเปิด Google Map ก็จะพบว่าร้านอยู่ตรงนี้ ถ้ามาจากเคหะร่มเกล้าก็เดินทางสะดวกเช่นกันครับ
อร่อยกันเลยใช่ไหมครับ <laughs> ผมว่าลูกเชียวโอกาสหน้าเนี่ยพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ขอกำลังใจจากทุกท่านกดไลค์สับตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ <laughs> และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดี